คนพาทุกคนมาอยู่ที่ทุ่งไหหินนะทุกคนนะ ทุกคนตอนนี้พวกเราจะอยู่ที่ทางเทิงเนาะทุกคนเนาะจากนั้นพวกเราสิลงไปอยู่ทางลุ่มพุ่นเด้ เยอะแยะมากมายทุกคนที่เก่าที่เดิมนะทุกคนนะพาทุกคนมาอีกแล้วแขวงเชียงขวางทุกคน ว้าว อากาศวันนี้เด็กถึงแดดสิฮ้อนเนาะแต่ว่ามันกะแบบว่า หนาวอะนะ กอง
ของเพื่อแด
ฮัลโหลทุกคน อันนี้เนาะ ทุ่งไหหินนะทุกคนนะ
แม่นแม่นแม่นเนาะเห็นเนาะแม่นแม่น
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้พวกเรากำลังสิย่างลงไปทางลุ่มเนาะทางลุ่มไหหินพูนทางหลังพูนเนาะ มื้อนี้ไกจา Channel พาทุกคนมาอีกแล้วเนาะ อยู่นี้เอาไปกันเลยทุกคนไปทางลุ่มกันเลย โอเค ทุกคนย่างตามไก่จ๋า Channel มาเลยนะจ๊ะทุกคนนะ โอ้ยบรรยากาศโคตรดีเลยทุกคนพุ่น เยอะแยะมากมายเลยจ้า
เอาเลยไอ้คิด
ปาดโถโถโถ เอาที่ไหนมาเว้า เงินมาจ้างไม่ทันว่าเขากล้า
ไอ้มาเบิ่งบนกระดูกบนของ
ไปกันเลยทุกคน วันนี้ไก่จ๋า Channel พาทุกคนมาอยู่ที่ทุ่งไหหินนะทุกคนนะ ไก่จ๋า Channel มาแล้วเนาะ มาที่เก่าที่เดิมนะทุกคนไก่จ๋า Channel จะพาทุกคนไปเบิ่งพูนอยู่บนพูน ไปกันเลยทุกคน let's go จ้า โอเคทุกคน ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ นี่ไงทุกคนไหหินตัวนี้มันสมบูรณ์หลายทุกคนตัวนี้ก็สมบูรณ์หลาย โอ้โหมาเบิ่งทางลุ่มเลยเนาะทุกคน ทางลุ่มนี้มันก็จะเป็นแบบว่ามีหญ้ามียุกนะทุกคนนะฮัลโหลฮัลโหลเสียงมันก็จะกองๆนิดนึงนะทุกคน <laughs> โอเค ทุกคนไปกันเลยจ้า นี่ไง ເຮໂລ ມາອີກແລ້ວທຸກຄົນ ອັນນີ້ນະ เบิ่งดูทุกคน ທຸກຄົນ ບັນຍາກາດຂອງມັນ ເບິ່ງດູນີ້ ໂຄດດີເລີຍທຸกคน ບັນຍາກາດ ມື້ນີ້ມິດງຽບ ບໍ່ມີລົມຈັກລົມຈັກອັນເລີຍທຸกคน ບໍ່ມີລົມເລີຍ ເພາະວ່າຕອນນີ້ຫັ້ນແມ່ນເວລາປະມານ 3 โมง 40 ນາທີເນາະທຸກຄົນ. ບັນຍາກາດຕອນນີ້ມັນກະຄ່ອນຂ້າງຢາກມືດແດ່ແຫຼະທຸກຄົນ. ມາເລີຍທຸກຄົນ ພວກເຮົາຕອນນີ້ ໂອ້ໂຫ ເບິ່ງແດ່ທຸກຄົນ ທາງຫຼັງນັ້ນເຕັມເລີຍ ຫີນນີ້ນະ ໂຄດຫຼາຍເລີຍ ເບິ່ງດູຫາ ໂຄດຫຼາຍເລີຍທຸກຄົນ ຊິພາທຸกคนไปเบิ่งเนาะ ອັນນີ້ຢູ່ໃນໄກເນາະ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍທຸกคน ຢູ່ນີ້ເນາະ ມັນຈະເປັນຫີນແບບນ້ອຍໆຫັ້ນນະ ທາງໃນມັนจะเป็นแบบนี้นะ ฮัลโหล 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 ສຽງໂຄດກ້ອງເລີຍທຸກຄົນ <laughs> ຮັລໂຫຼ <laughs> ມັນຈະມີແບບຕົ້ນໄມ້ນ້ອຍໆນະ ເປັນຜືເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ ຢູ່ໃນນີ້. ໂອ້ຍ ທຸກຄົນເອີຍ ງາມຫຼາຍທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ໄກ່ຈາ Channel ໄປກ່ອນເດີທຸກຄົນ ຢ່າລືມນະ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ຝາກຄອມເມັນໃຫ້ໄກ່ຈາ Channel ແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ໄກ່ຈາ Channel ໄດ້ເຮັດຄລິບອີກຕໍ່ໄປນະທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ໄປກ່ອນນະ ບາຍບາຍ ໂອເຄ.